ฮะตกตกลงทำบุญเลย
พรุ่งนี้ทำบุญ
ว้าวอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
ไม่ตรง
นั่นแหละ
ทำบุญต่างจังหวัดเหรอ
ทำบุญเอาใหม่ดิ
เหมือนเบอร์อ่ะเออเบอร์
พูดแล้วสักใช้แยกมันใช้แยกเอาใหม่เอาใหม่
โทรศัพท์เบอร์
โอ้ยไม่พูดแล้วพูดได้แค่นี้แหละไม่ทำบุญในจังหวัดนี่แหละ
อ๋อได้จังหวัด
ในกรุงเทพ
ทำ
ในกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
เออ
พรุ่งนี้วันแม่เลยเหรอ
ใช่วันแม่
แล้วไปทำบุญ
ทำแม่ทำบุญ
อ้าวพี่ตีเอารถใหม่เหรอ
ปีแล้ว
พี่ตีออกใหม่นี่
พี่เดชไปใครพี่พี่จะไปคันนี้หรือว่าจะไปคันนี้
ก็เห็นพี่ขับมอไซค์อ่ะไม่เห็นรถอ่ะอ๋อ
ล้อสวยด้วยนะ
สวยเนาะ
เออของฮอนด้าล้อมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ฮอนด้านะ
เออ
ก็ดี
ไม่ทำแม็กสวยอ่ะเออ
สวยไม่ได้แต่แม็กสวย
แม็กสวย
แล้วกบแม็กเลยไหม
สวยค่ะ
เดี๋ยวหมดแล้วจะเหยียดข้าววันนี้ไหมแล้วจะกันได้ปะ
โอ้พื้นที่กว้างมากอ่ะ
อยู่กันไปหากันได้
โอ้เดี๋ยวเสียงเล็ดรอดอ่ะ
โอ้โห
ก็ฟังเพลงไงตัว
นครปฐม
เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนไงพี่ได้พี่ใจซิตี้
แบกของไปด้วย
ฮอนด้าเหมือนกัน
อ้วนไหมอ่ะ
ไม่
อ๋อ
ถ้าเน็ตอ้วน
เอ้า
อ๋อฟ้ามันจะชี้ตัวเองอ่ะชี้ตัวเอง
หน้าหมายถึงหน้า
ทำไมนะคะ
พูดไม่ได้พูดอะไรเลยกูไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
มีกี่บาทา
แต่มันก็ไม่ค่อยมีคนผอมเท่าไหร่นะ
นี่
มีไม่ค่อยมีไง
นี่ไง
น้อย
ไม่ไม่ไม่
มาทำไม
นี่ไงพี่บอล
นั่นยิ่งไปกันใหญ่
เดียวนี่ไวกว่าเฮ้ยรถอะไรนะคูบุรุอะไรนะ
ดูคติเปล่า
ซูบารุอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูคติ
ดูคติเออดูคติ
มันลุก
ขออีกรอบดิ
กูบรรลุ
มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ
เป็นญาติกับซูบารุ
รถรถเก๋เลยนะดูคติมาเป็นซูบารุ
อะไรอะไรติตีอ่ะ
มันต้องดูคติไม่เตะดูคติ
ดูคติ
นี่ไงเนี่ยอยากได้พี่บอลไปออกเลยไป
เออ
ใช่พี่บอลเพื่อนเน็ตออกแล้วเนี่ยอยากได้บ้าง
พี่ถามแล้วแม่งไม่แถมแอร์ไม่แถมหลังคา
แต่เขาบอกวิ่งเร็วๆแล้วเย็นนะ
ไม่แต่ผมก็ถามว่าผมขี่สองล้อไม่เป็นแถมล้อข้างได้ไหมมันก็ไม่แถม
แถมขาตั้ง
ขี่เป็นสี่ล้อไงสี่ล้อแบบไอ้ตรงรถรถจักรยาน
ตกทำไงอ่ะก็เหมือนตี
โอ้ย
จอดข้างทาง
นี่วันนั้นวันนั้นเนี่ยแซงแซงรถพี่ไปอย่างนี้เลยสามสี่ขบวนวิภาวดีแม่งไปออกไม่ได้เยี่ยฝนตกขึ้นยัง เสร็จ
อ๋อต้องพักใช่ไหม
จอด
จะกินยังไง
เออมันไม่ดีเลยอ่ะ
พี่บอลก็เลยเปิดซันรูฟให้ดูว่ากูก็เปียก
ก็วันนั้นก็ขับไปโอเคไงเปิดหลังคาขึ้นทางด่วนรอเลยเห็นว่าสักพักฝนตกไปอีก อายเลยพี่ไผ่
พอขาควายเมื่อกี้มันถ่ายไม่ทัน
อีกรอบนึงไปอีกรอบนึง
ทำไมชอบชอบโพสตอนกูคุยทุกทีเลยวะ
อีกรอบนึง
พอแล้ว
เลขแปดเลขแปด
กับเขินมากๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยถามเลยพี่ฟ้ามันได้แล้ว
เอออะไรนะ
ไปเมื่อกี้ฟ้าชัดไหมชัดไหม
ฟ้าเนี่ยอัตราอัตราใช้ได้เลยหนึ่งต่อสิบ
เสียเสียหนึ่ง
อย่าดูถูก
อย่าดูถูกนะพี่ฟ้า
เห็นไหม
ฝีมือระดับเทพนะเว้ย
ดูชัตเตอร์
ให้ดูผิด
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อกล้องมากดชัตเตอร์ไปเท่าไหร่รูปจะได้กี่ใบ
นี่แหละเขาเรียกว่าแบบ
อย่าอย่าถามฟ้าบอกว่ายังไม่รู้เลยที่ดูชัตเตอร์อยู่ตรงไหน
เขามาอุตส่าห์ชมบอกเฮ้ยฟ้าสวยมากเลยโหพี่เบลอหมดเลยว่ะแล้วมันไปถ่ายอะไรวะข้างหน้า
แทบจะแบบว่า
แทบจะขึ้นโตอยู่แล้วใกล้ขนาดนั้นมันยังถ่ายเบลอ
แม่งเล็งเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
โฟกัสเค้ก
โฟกัสเค้กใช่ไหม
อยู่ตบมือเหมือนฟ้ากลับบ้านเลย
ไม่กลับหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยดูตบมืออย่างเงี้ย
คิดว่าจะชวนกลับบ้านแล้ว
แต่ดูเวลาก่อนไหม
ดูดูสองนี่มัน
ห้านาทีห้านาทีสี่ทุ่มห้านาที
เอ๊ะพี่ว่าเวลาไปล้างรถก่อนดีกว่า
เป็นสกปรกไหนเลยล้างยังอ่ะ
ไม่มีอะไร
รอพ่อ
ก็วันนี้ฝนตกก็เลยแบบเฮ้ยช่วงนี้ฝนตกเลยล้างมาก็แบบ
วันนี้ฝนตกเหรอ
อืมตก
พี่พีไปล้างมาแล้วตกเลย
จริงวะ
คือมุดหัวอยู่ในคอนโดอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ไม่
ตกแรงมาก
ตก
ไม่ผิดไม่โดน
สวัสดีค่ะ
ผิดล้างแล้วก็เอาเข้าบ้านไม่โดน
แบบเหมือนพายุกระหน่ำแบบ summer sale
เฮ้ยทำไมคอนโดเล็ก
มันตกไม่ทั่วฟ้ายิ้ม
มันตก
มันตกไม่ทั่วฟ้าบ้านพี่ก็ไม่ตก
ตกแป๊บเดียวไม่นาน
ไม่คือรอบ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 นี้มาตกหมดเลยแล้วเว้นตึกเอาไว้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาอยู่ดีไม่รู้มาไหนกำลังสตาร์ทรถ
บ่ายบ่ายบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม
ฝนไล่ช้างไงแป๊บเดียว
ดีนะไม่ใช่อะไรเรา
ไปอยู่ตรงหัวมุมตรง
ล้างมาล้าง
มาตูมเดียวแล้วก็หายไง
อ๋อเหรอ
แล้วมาตอนเต้ออกไปซื้อกาแฟ
แล้วต้องอยู่ต่อโรงเรียนไหมอยู่บ้านคืนไหม
ไม่โอเค
เดี๋ยวกลับยัง
ไม่มันโฟกัสไง
ก็มาแล้วฝนตกมา
โอ้ใช่นะผมเพิ่งมาใช่ไหม
พอมาถึงวิ่งมานานแล้ว
ตามตลอดจะออกเวรแล้วเนี่ย
ไม่ตั้งแต่เก้าโมงเจ็ดเจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงไง
อ๋อจริงฝากฟังไม่ถึง
เสื้อสวยอ่ะเสื้อสวยอ่ะไหนคะเสื้อสวย
เสื้อพี่พบเหรอ
เสื้อสวยเนาะ
เร็วหล่อ
เพิ่งได้ไม่
ดาวล้างดวงอะไรนะ
ดาวรันไม่นี่ไม่ไอ้นี่เวลาเต้นออก
หางเครื่องหางเครื่องเออ
อ๋ออ๋อ
ครับนี่ครับนี่
กลับไปอย่าบ่นตะคริวกินนะ
มันติดลม
ไปดูเนี่ยทุ่งทุ่งลุยลายอ่ะ คนแรกเหรอ
เออ แล้วก็เนื้อหมูอ่ะโอ้โหมันมาก
เออเนสเหยียบเบรกแน่นออกอากาศเมื่อไหร่รู้ป่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดสิงหาวันเดียวกับวัน
บ่วง
มามาเลย
แต่เวลารู้ป่ะ
สามโมง
สามโมงถึงสี่
สามโมงถึงสี่โมงเย็นช่อง Green Channel
ช่องกี rerun เสร็จแล้วก็ดูบ่วงมาด้วยนะคะ
สองทุ่ม
เฮ้ย teaser ออกแล้วว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกไหม
ไม่มาพรุ่งนี้ไปกินส้มต
เป็นภารกิจหลักมาก
ำจะกินไหมเดี๋ยวซื้อมาฝากนะพบนะพบเอาไหมจะซื้อมาฝาก
อาทิตย์หน้านะเราจัดรายการอะ
ใกล้ๆหน่อยไงเดี๋ยวมาฝากส้มตำ
พาแม่มาเลี้ยง
เหรอ
ไม่แม่ออกตังค์
เหรอ อยู่ตอนไหนอ่ะ อยู่ตอนไหน
ตอนเย็น
ตอนเย็นนะ โอเค เดี๋ยวมาตอนเช้า
จบข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาฝากไว้ให้
คือค่าอะไรอ่ะ
กำลังจะมาบิน สูงกันเลยอุ้ยวานไปอ่ะพี่เขาร้องเป็นกันหมดเลยนะ
เขาหัวร้องเนร้องร้องเพลงนี้
พี่อ๋องอ่ะเขาก็ร้องเป็น
พี่โตมากับเพลงนี้
เห็นไหมเนาะ
จริงเหรอ
จริงน่ะเพราะบ้าน เอ เอฟ แหละทำให้เนดูแปลกทั้งที่ทุกคนเขาก็รู้จักกันหมดแค่เด็กบ้าน เอ เอฟ แล้วอ่ะ
ไม่รู้จักมาแต่มัธยมแล้ว
พี่รู้จักเฮ้ยเด็กต่างจังหวัดรู้จักหมดเพลงนี้
เด็กกรุงเทพไม่รู้จัก
เลยเลยเลยฮะ
เด็กกรุงเทพไม่รู้จักไง
กรุงเทพไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้อง
ละอะก็ไม่
เขาเด็กกรุงเทพเขาไม่ร้อง
พี่นี้อะไรตอนอยู่เตียงยังร้องอยู่เลย
เอามีกันเลยอันเดียว
กาลิกาลิกาลิซุม
กาลิกาลีซุม
กาลิกาลิซุมไออากาลีลีลาอังกะลู
แต่อันนี้ไม่มีแต่อันนี้ไม่มี
ลีลากาลิซุมอะไรไปไม่รู้จักกาลิกาลิกาลิ
ไปแต่อันนี้
พี่เป็นกองเชียร์
หลายโลอยู่
มสี่ต้องเป็นกองเชียร์ทุกคน
บ้านของเรา
กีฬาสี
กีฬาสีก็แล้วแต่ว่า
แล้วแต่โรงเรียน
ใช่แล้วแต่โรงเรียนด้วยแล้วก็
ต่างอำเภอไง ของไบร์ทมันในอำเภอของพี่ก็ต่างอำเภอ
เชียร์ที่มันร้องเพลงเชียร์เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันไม่
อ๋อต้องโบถึงร้องเป็น
มันแล้วแต่กองเชียร์ของแต่ละทีม
ใช่
อ๋อเขาจะเอาเพลงอะไร
เป็นเน็ตเหรอ
จ้า
เป็นเน็ตเป็นเน็ต
วอลเลย์บอล
เป็น under เป็น under
ก็เป็นไรเลยเขาบอกเล่นวอลเลย์บอลถามเป็นเน็ตเหรอ
อยู่นี่ เฮ้ยเราแข่งอีกยังวันไหนอะ แข่งกับอะไรอะ
ตกรอบไปแล้ว
วันที่สิบห้า
นี่ไง
สิบห้าสิบหกมาเมืองไทยอะ
กับที่
บราซิล
มาเมืองไทยไง
อ้าวกลับแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
แล้วก็มาแข่งที่เมืองไทย
แพ้เหรอ
ไปดูป่ะ
แข่งที่เมืองไทย
ชนะไหมชนะไหม
แพ้หมดอะ
คราวที่แล้วแพ้หมด
ที่ฮ่องกง
เดี๋ยวมา
แพ้หมด
อ่า เดี๋ยวมาเมืองไทย
กลับมาเล่น
อาทิตย์เนี้ย week เนี้ย
ศุกร์
ชนะอยู่ทีม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
อันนั้นมันเซอร์เบียสนามแรกสนามที่เกาหลี
indoor ไง indoor
เดี๋ยว indoor เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ย
อุ้ยเราเข้าไป
เจอบราซิล
เราได้เข้าสิบสอง
ไปเต้นลีลาเปิดใช่ไหม
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ก็ดีนะ
คนละเดือนไหม
คนละเดือนด้วยไหม
ก็ตีได้
ทุกคนแบบอึ้ง
อะไร
ใครวะ
ใครเป็นคนจัดอีเวนต์นี้
ปลื้มจิตโกงก้มมองใครอะ
เฮ้ยแล้วกรรมการเขาเปลี่ยนทุกคน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิปลื้มจิตทำไงนะก้มมอง
โอ้ยเนี่ย
เมื่อกี้เกือบคิดไม่ทันนะพี่น้อย
อุ้ยแต่เขาน่ารักจริงๆเนาะ
สูงมากอ่ะ
น่ารัก
แต่
เหมือนหน้าพี่เขาอ่ะ
แต่เขาเปลี่ยนนะ
เหมือนผู้ชายในนิยายเลยอ่ะ
เออ
แบบหน้าโค้งเป๊ะกับนิยายที่เขาวาดอ่ะเฮ้ยยังมีคนอย่างนี้ในโลกอ่ะ
พวกการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้
ที่พระเอก
ตูตาหวานนะจริงจังมากเลยนะมันคม
จ
ก็ตีหลอกไปให้หมอ
เรื่องอะไรวะ
เยอะแยะ
ที่มันดังๆอ่ะ
จังหวะล็อกอะไร
จัง
จังหวะที่สองไป
ดนตรีล็อก
เออเออ
ไปต่อปะไปกลับไปแล้วนะคะ
ไปไปเดี๋ยวพี่จะไปคุยกันเอาไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่อะไรนะ
หมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
จะส่งกล้องหน้าก่อน
แล้วต้องก้มตามสวัสดีค่ะ
ให้หมอติ๊ก
มันวนรู้ยิงพี่ยังอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันแม่มาแม่ไปเที่ยวไหน
กินส้มต
แต่เนก็ทำผมสวยนะ
ไม่ค่อยได้กินปกติแม่ไม่ค่อยได้กินส้มตำปกติแม่
แม่กินแต่พิซซ่า
ต้องกินอะไรแปลกๆบ้างแม่ไม่ค่อยได้กิน
แบบไม่ค่อยได้กินนะ
โอ้ยนี่นานทีกินเนี่ย
แม่อยากลอง
นานทีมึงกินไปเมื่อวานอาทิตย์
ใช่แม่บอกว่าต้องลองกินมาแม่เข้าสังคมไม่ได้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มฝึกแล้วกันเริ่มจากตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
เมื่ออาทิตย์กินมาไม่ใช่เหรอ
เน่เน่
ถ่ายเผื่อหมอติงนะ
เมื่อวันก่อนดูอ่ะทำไมเวลากินอะไรต้องแบบตักหนึ่งชิ้นแล้วไปจิ้มอ่ะ
เออทำไมไม่เอาน้ำจิ้มใส่ช้อนจานเรา
คืออาทำทำมา
สมมติว่าผักสมมติเราจะกินใช่ป่ะเราตักตัดแล้วอ่ะ
หมู อ่ะหมูหมูจะซดน้ำอ่ะทำไมต้องเอาหมูลงมาวางไว้ใน
หมูในช้อนแล้วก็ตักมาซดน้ำ
เราไม่คิดถึงใจคนอื่นที่เขากินต่อแล้วมั้งเหรอ
เฮ้ยมันทำงานเหรอ
ทุกอย่าง
เออ
หั่นปลาใช่
หั่นปลาจะกินน้ำจิ้ม
หั่นปลาจะกินน้ำจิ้มก็เอาปลาไว้ในช้อนแล้วก็ไปช้อน
จริงเหรอเจ๊ได้กินอย่างนี้ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวไปดูในที
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอ้าเหรอ
จริงจริงหลายปีแล้วแหละ
อันนี้มันผิดเหรอ
ไม่ผิดหรอก
ไม่
สไตล์
ใครสไตล์มันได้ไง
ไม่ใช่เฮ้ยหนูไม่กินช้อนกลางหนู
ไม่ไม่ถึงว่าเอาเอาเอาไอ้ตัวเนื้อวางไอ้จานใช่ป่ะแล้วก็ตักน้ำจิ้มมาราดแล้วค่อยยก
แล้วค่อยตักขึ้นหลัง
ว่าปกติหนูก็ทำกันนะเอากล้องออกเลย
นี่เลยกล้องงอนกล้องงอน
คือเขาดูทำไมมันแปลก
เออใช่ไม่น่าหล่ะวันนั้นหนูเออใช่วันนั้นรู้สึกรสชาติแปลก
ๆเอ้าเอ้า
เขินเขินกล้องเขินกล้องเขินกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูเข้าไปปากกัดออกมาชิ้นหนึ่งแล้วก็ใส่ช้อนแล้ว
แรงไม่ขนาดนั้น
อุ้ยแล้วไม่
สีอะไรอ่ะ เอาใครกล้องหน้าอีกเปล่า
กล้องหน้าเนี่ย
กล้องหน้ามันชัดมาก
ใช่ เอากล้องหน้า
ไม่พี่ไปปรับโหมดใหม่
พี่ปอดูง่วงนะ
ทำงาน
ไปพี่ปอต้องไปคุมคนอีกนะ
เสร็จแล้ว
แต่เดาเสร็จ
ทำงานแล้ว
ไม่งั้นแต่เขาหลับกันหมด
ดูมันดูมัน
คน
พี่ตรงนี้เลยไหม
หลับ
กล้องหน้าพี่ด้วย
ไปไปไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก
เอาเข้าไป
อ๋อ
ตกลงมันพูดรู้ยัง
ไม่พูดไม่พูดไม่ตอบ
รู้แล้วใกล้ใกล้เกินระยะเลนที่มันเขียนไว้ข้างเลน
อะไรเหรออันนี้คืออย่างนั้นนะพี่ไม่ได้หรอก
เนี่ยต้องวิ่งวิ่งห้าวิเลยใช่ไหม
ห้าวิ
ห้าวิอ่ะคือนะพี่โป๊
ปิดเสียงไว้ใช่ปะ
ไม่รู้คนอื่นเขาไปสามสี่รูปแล้ว
พี่ถ่ายถ่ายพี่โป๊ได้กี่รูปแล้ว
ว่าอยู่
ไอ้ฟ้าวางสนุกอีก
นักกีฬา
คืออะไรอ่ะคือหลบให้มันมันก็ไม่มายืนแล้วพอถ่ายแล้วมันก็จะมาถ่ายบังหน้าเนี่ย
โอ้ยไม่ถ่ายแล้ว
โอ้
งอนโอ้
มึงถ่ายเป็นร้อยแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยไปซุกเสาเลยไปซุกเสาเลย
ไปเลย
ซุกเสาเลยซุกเสาเล่น